ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลฉะพวกประสาทใส่ร้ายว่าลุงพลนั้นฉี่รถครุฑที่หมอปลาห่วงถูกยุอาจทำสิ่งคาดไม่ถึง ความคืบหน้าล่าสุดนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดใจว่าประเด็นเรื่องที่ลุงพลนั้นทุบครุฑที่หมอปลาให้และฉี่ใส่ครุฑ โดยยูทูบเบอร์ชื่อว่าพี่แต้วอเมริกาซึ่งเคยเป็นแฟนคลับและคอยช่วยเหลือลุงพลในช่วงแรกๆนั้นที่ลุงไม่มีใครโดยมีคนใกล้ชิดลุงพลส่งข้อความบางอย่างมาให้จึงได้ออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นที่ลุงพลรื้อกล้องวงจรปิดตีจนกล้องเละแล้วเอาไปทิ้งสวนยางรวมทั้งประเด็นที่ทุบและฉี่ใส่ครุฑ หมอปลาบอกว่าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงตนถือว่าลุงพลเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เพราะครุฑนั้นเป็นตราแผ่นดินซึ่งลุงพลอธิบายว่าไม่ได้ทำอย่างไรก็ตามตนอยากแนะนำว่าหากลุงปฏิเสธว่าไม่ได้ทำให้ลุงพลบอกว่าเอาครุฑไปให้ใครญาติฝั่งไหนนักข่าวจะได้ไปทำข่าวว่า ลุงเอาครุฑไปให้ญาติจริงหรือไม่ครุฑยังอยู่หรือเปล่า บางอย่างลุงพลต้องพิสูจน์ความจริงอย่าดีแต่ปฏิเสธต้องพิสูจน์ว่าของที่คนหาว่าเราทุบทิ้งน่ะแท้จริงแล้วยังอยู่และไม่ได้ไปไหน ด้านลุงพลกล่าวว่ากรณีกระแสข่าวว่าตนนั้นได้นำครุฑไปทำลายและฉี่รถใส่นั้นตนยืนยันว่าไม่ได้ทำแบบนั้น ของสูงแบบนั้นคงไม่มีใครกล้าทำลายซึ่งครุฑและเบี้ยแก้ที่หมอปลานำมาให้นั้นตนก็ห้อยอยู่ที่คออยู่เลย นอกจากนี้ประเด็นเรื่องของครุฑองค์ใหญ่และยันโสรสที่หมอปลาให้มาก่อนหน้านี้นั้นตนก็ให้ญาติไปแล้วซึ่งตนมองว่าใครที่คิดว่าไปฉี่รถใส่ของศักดิ์สิทธิ์แบบนี้มันก็บาปแล้ว โดยภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าหมอปลาอยากรู้ว่าครุฑอยู่ไหนเอาออกมาให้เห็นหน่อยถ้าไม่ได้ทำลายหรือให้ใคร ไม่ได้ถามถึงสร้อยครุฑตอนนี้น่ะพระเอกพูดอะไรนะ ไม่มีความน่าเชื่อถืออีกแล้วนอกจากติ่งเท่านั้นถัดมานะครับบอกว่าเบื่อข่าวลุงพลเต็มทีละอยากให้ตำรวจปิดคดีเร็วๆนะถัดมานะครับบอกว่าหมอปลายังเชื่ออีกเหรอพระในคอมันแกล้งเอากลับมาใส่หลอกตาน่ะถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าตาพลจะพูดอะไรส่วนตัวคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะขนาดเห็นกันทั้งโลกยังมาโกหกแล้วเรื่องที่ไม่เห็นล่ะ ถัดมานะครับบอกว่าถ้าตอบว่าไม่แสดงว่าใช่ เหมือนตบนักข่าว ยังบอกว่าไม่ได้ทำร้ายแค่หยอกล้อกันเลยถัดมานะครับบอกว่า เอามาโชว์สิ เขาจะได้เข้าใจว่ายังอยู่ว่าให้ญาติคนไหนไปต้องจำได้แน่ถ้าเป็นญาติน่ะวันนี้บอกญาติวันก่อนบอกให้ยูทูบเบอร์คือให้คนไหนไม่รู้จำไม่ได้คืองงนะคำตอบไม่ตรงกันเลยสักครั้งน่ะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เผยแล้วใครนำขึ้นไปวางลุงพลยอมเปิดปากใครขึ้นภูเหล็กไฟ วางนมเปรี้ยวเส้นน้องชมพู่ ภายหลังทีมข่าวได้ประสานข้อมูลจากตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารจัดส่งชุดสืบสวนและป่าไม้ลงพื้นที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟซึ่งตำรวจได้ขึ้นไปเพื่อเก็บของเซ่นไหว้ด้านบนภูเขาจุดที่พบศพน้องชมพู่โดยจะนำไปตรวจอย่างละเอียดเกี่ยวกับที่มาของเครื่องเซ่นดังกล่าว เพื่อเชื่อมโยงตัวบุคคลเพื่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ และทราบข้อมูลต่อมาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมเรียกคนในครอบครัวบางส่วนไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับของเซ่นไหว้ดังกล่าวแต่ยังไม่ระบุบุคคลสถานที่และเวลา ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่า กรณีเจอกล่องนมเปรี้ยวและผลไม้ที่บนภูเหล็กไฟ ตนทราบว่าคนชื่อพิมพ์และร้านขายของหน้าบ้านลุงพลได้นำนมเปรี้ยวผลไม้ไปไหว้จริงเนื่องจากชมพู่ให้หวยถูกได้โชคกับชมพู่ก็เลยซื้อของที่ชมพู่ชอบไปเซ่นไหว้ที่ภูเหล็กไฟด้านความคืบหน้าของทนายตั้มแถลงพร้อมกับลุงพลป้าแตนยอมถอยยกเลิกเข้ามุกดาหารกลัวถูกกักตัว 14 วันความคืบหน้าล่าสุดนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเดินทางมาถึงจังหวัดสกลนครเมื่อเวลา 14:20 น.โดยสายการบินนกแอร์พร้อมกับทีมงานรวมทั้งแพทย์นิติเวชโดยมีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนรอรับที่สนามบินจากนั้นได้เดินทางไปรับประทานอาหารและเข้าพักโรงแรมโชคดีเพรสจังหวัดสกลนครโดยไม่ได้เดินทางเข้าที่จังหวัดมุกดาหาร เนื่องจากเกรงว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวหรือให้กักตัวเป็นเวลา 14 วัน ต่อมา 17 นาฬิกาทนายตั้มลุงพลป้าแตน ใช้ห้องประชุมของโรงแรมโชคดีเพรสแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนและยูทูบเบอร์ ถึงกรณีที่ไม่ได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อหารายละเอียดในการเข้ามาทำคดีให้กับลุงพล โดยนายสิทธากล่าวว่าสาเหตุที่ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร วันนี้เนื่องจากจังหวัดมุกดาหารได้ออกประกาศว่าคนที่ออกมาจากพื้นที่เสี่ยง 9 จังหวัด ซึ่งหนึ่งในจังหวัดนั้นรวมถึงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครที่ตนพักอาศัยอยู่ด้วยทำให้ตนนั้นไม่สามารถเดินทางเข้าไปในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารได้ หากเข้าไปจะต้องกักตัว 14 วัน แต่ตนนั้นมีภารกิจเกี่ยวกับคดีที่ต้องทำอีกเยอะ ไม่สามารถที่จะยอมกักตัว 14 วัน เพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร และต้องขออภัยต่อผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคน เนื่องจากเมื่อวานโพสต์สิ่งที่ไม่ดีออกไป ทั้งนี้ที่ตนโพสต์ไปนั้น อาจจะมีอารมณ์โมโห จึงอาจ โพสต์ไปทำให้หน่วยงานนั้นเสียหาย เมื่อวานนี้ นิติกรสาธารณสุขมุกดาหารโทรมาหาตนบอกว่า ถ้าเข้ามาในเขตแล้วไม่กักตัว 14 วันจะแจ้งความดำเนินคดี ตนได้ฟังก็โมโห เพราะก่อนหน้านี้ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่มาโดยตลอด แต่พอถึงเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กลับบอกว่าถ้าเข้ามาจะต้องกักตัว 14 วันตนเลยโพสต์ถึงจังหวัด และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จังหวัดมุกดาหารในทำนองที่ไม่ดี แต่ตอนนี้ตนเข้าใจถึงมาตรการของจังหวัดที่ต้องดำเนินการตามประกาศเรื่องมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อโควิด -19 แล้ว ตนจึงกราบขออภัยต่อจังหวัดและสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารถ้าเกิดเมื่อวานนั้นตนทำสิ่งที่ไม่ดีออกไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัจฉริยะรอหมายจับคดีน้องชมพู่ออกไปนอนรอบ้านกกอก ชี้ไม่เกิน 15 กุมภาพันธ์นี้ แฉ 2 เดือนหลังการเสียชีวิตของเด็กน้อย เดรัจฉานวิชาโพร เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 24 มกราคม คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กผ่านทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม โดยระบุว่ายืนยันว่าคดีน้องชมพู่นั้นจะออกหมายจับไม่เกิน 15 กุมภาพันธ์อย่างแน่นอน หลังจากวันนี้ ไปนั้นผมจะไม่พูดแล้ว ผมจะรอหมายจับออก จะไปนอนรอหนุมาน ถ้าผมไปบ้านกกอกเมื่อไหร่ พี่น้องก็จับตาดูได้ หลังจากน้องชมพู่เสียชีวิต 2 เดือน มีกระบวนการทำเรื่องของเหล็กไหลพญานาค ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ แต่ถ้าดูจากไทม์ไลน์หลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตจึงมีเดรัจฉานวิชามาเสนอเรื่องของวังพญานาค และมีบริษัทที่จะทำเรื่องของเจวเวลรี่ พวกแหวน พวกสร้อย เกี่ยวกับพญานาค เหล็กไหล ซึ่งล้วนแล้วเป็นเรื่องหลอกลวง เหล็กไหลไม่มีจริง พญานาค ผมไม่เคยเห็น ที่ผมเห็นคือของเก๊ หลอกลวง ถ้าพี่น้องไม่ทำงาน ไปลอดท้องพญานาค จะปังจะเฮง ล้างซวย ป่านนี้น่ะ ทุกบ้านสร้างพญานาคหมดแล้ว คนดังๆ มีเงินไม่ว่านักธุรกิจดาราศิลปิน ล้วนมีรูปของพ่อแม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านทั้งนั้นคุณอัจฉริยะกล่าว คุณอัจฉริยะนะครับยังกล่าวต่ออีกว่าสื่อมวลชนที่เขียนข่าวว่าทำไมผมไปบ้านกกอกได้ทนายอีกคนไปไม่ได้คือใครก็ไปได้บ้านกกอกน่ะ ผมอยู่สมุทรปราการไม่ใช่เขตควบคุมสูงสุดเหมือนสมุทรสาครผมไปรถยนต์ไม่ได้ไปขึ้นเครื่องบินดังนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกันนอกจากนี้ยังมีความคืบหน้าจากทางเพจดาวแปดแฉกที่ได้โพสต์ความคืบหน้าอย่างน่าสนใจดังนี้แง่คิดก่อนปิดคดีน้องชมพู่8 เดือน 14 วัน การเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นอายุ3 ขวบกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอีกไม่กี่อึดใจคงได้เห็นโฉมหน้าใครคือคนร้ายที่ก่อเหตุกักขังหน่วงเหนี่ยวพรากเด็กและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางแต่แล้วเมื่อ 24 มกราคมนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่นั้นอ้างกับสื่อมวลชนทำนองว่าจะขึ้นภูเหล็กไฟไปพิสูจน์ จุดเสียชีวิตของน้องชมพู่เพราะทนายตั้มยังมีความสงสัยว่าน้องชมพู่นั้นอาจจะเดินไปยังจุดที่พบศพและเสียชีวิตเองก็ได้ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่จะเดินทางไปที่บ้านกกอกทนายตั้มบอกโดยสรุปว่า มีทีมงานทนายความและแพทย์จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งไปหาข้อมูลแล้ว พิจารณาว่าจะเข้ามาช่วยเหลือดูคดีจากลุงพลหรือไม่เป็นสิทธิ์ที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครประกอบอาชีพใดเดินทาง ไปก็ได้แต่คงต้องอยู่ใน กฎกติกา ก่อนค้นหาความจริงหากยังมีข้อสงสัยว่าน้องชมพู่นั้นเดินขึ้นเขาแล้วเสียชีวิตเองควรคิดว่าวิเคราะห์แยกแยะให้ได้ก่อนว่าใคร ตัดหรือสับผมเส้นผมของน้องชมพู่ทิ้งร่องรอยไว้เป็นหลักฐานในจุดพบศพ น้องชมพู่คงไม่ถือมีดขึ้นบนภูเหล็กไฟแล้วตัดเส้นผมสับเส้นผมของตนเองก่อนสิ้นลมหายใจเด็กหญิงอายุ3 ขวบใช้มีดสับเส้นผมเองได้หรือไม่แพทย์ที่ติดตามมาด้วยมีความชำนาญด้านการสืบสวนสอบสวนหรือการตรวจพิสูจน์หลักฐานหรืออย่างไร แค่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางอ้างข้อมูลทางวิชาการจินตนาการเหนือกว่าปัญญาประสบการณ์มีมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมว่าพฤติการแต่ละคดีน่ะไม่เหมือนกันทุกคดีฉะนั้น ควรหาคำตอบให้ได้ถ้ายังสงสัยว่าน้องชมพู่นั้นขึ้นเขาเสียชีวิตเองแล้วใครตัดเส้นผมของน้อง หากยังหาคำตอบในเรื่องจริงไม่ได้ก็อย่าดันทุรัง